สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจผึ้งโพรงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งรังนะครับ ที่ ผึ้งโพรง ตามธรรมชาตินะครับ มาอาศัยอยู่ใน เครื่องจักรนะครับ นั่นก็คือเป็นเครื่องของโรงสีนะครับนี่ครับ รูเข้าออกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกท่านนี่ครับรูเข้าออกเขาจะเข้าตรงนี้นะครับ เข้าออกตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ ขยันมากนะครับสำหรับผึ้งรังนี้ การเข้าออกช่วงเช้าๆนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ การเข้าออกช่วงเช้าๆของเขานะครับ เจ้าของโรงสีบอกว่าผึ้งโพรงรังนี้ผึ้งจะอพยพมาอาศัยอยู่สถานที่แห่งนี้ได้ประมาณสัก 3-4 วันแล้วนะครับ ก็แสดงว่า เดือนนี้นะครับผึ้งโพรงก็เริ่มที่จะมีการอพยพแยกรังหาที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่ สนใจ เลี้ยงผึ้งโพรง ก็เริ่มทยอย เลี้ยงกันได้นะครับ ตั้งรังล่อได้แล้วนะครับสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกปีนะครับ แต่ส่วนมากหลักวิชาการก็ บอกว่าผึ้งโพรงจะมีการแยกรังย้ายรังในช่วงธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือน พฤษภานะครับ แต่ผมสังเกตมา2 ปีแล้วนะครับผึ้งโพรงนะครับ จะมีการเริ่มอพยพนะครับ แยกรังกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วผมก็สังเกตนะครับ เห็นว่าผึ้งโพรงมีการแยกรังย้ายรังในช่วงนี้นะครับ ปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการ ตอกย้ำนะครับความมั่นใจเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับ ว่าเดือนพฤศจิกายน ผึ้งโพรงก็เริ่มที่จะ แยกรังย้ายรังแล้วนะครับนี่ครับทุกท่านผมถ่ายมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ นั่นก็คือ การอพยพแยกรังย้ายรังของผึ้งโพรงนะครับ ที่มีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่ครับ ที่อยู่ง่ายๆนะครับ สมมติว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ มีการตั้งรังล่อ ก็น่าจะเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ผึ้งโพรงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เจ้าของโรงสีไม่กล้าสีข้าวนะครับ เพราะว่า 3-4 วันให้หลัง ผึ้งโพรงมาอยู่ที่นี่เจ้าของโรงสีก็กลัวนะครับ ก็เลยบอกผมมาดูมาแยกมาย้ายให้ ผมก็เลยว่า <laughs> มันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ยากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า มันต้องถอดอะไรนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับนี่ครับเขาจะอาศัยอยู่ประมาณนี้ผมคิดว่านะครับ ตรงรวงรังนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้แถวนี้นะครับนี่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ชัดๆครับเห็นไหมครับ ตัวผึ้งโพรงนะครับ มาอยู่อะไรข้างบนนี่ ครับเพื่อนๆ เข้าออกอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกท่านนะครับ ถ่ายมาให้ทุกท่านได้ดูเป็นการนะครับ บอกเล่าเรื่องราวของผึ้งโพรงในเดือนพฤศจิกายนใครที่พร้อมวางเลยนะครับผึ้งโพรงเริ่มอพยพหาสถานที่ นะครับแห่งใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับฤดูกาลของผึ้งโพรงใกล้ที่จะเริ่มขึ้นมานะครับก็ฝากทุกท่านติดตามช่องนะครับNutSmile แล้วก็แฟนเพจ Facebook ผึ้งโพรงอุดรธานีด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ